คุณหนึ่งครับรู้สึกยังไงบ้าง
ที่เลือกบอลมาเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยว่าในโลกเลยไม่เคยเห็นบอลยืนนิ่งๆแล้วร้องเพลง <laughs> ผม
เดี๋ยวปกติปกติเขานอนร้องเพลงเหรอฮะ
ผม
ส่วนมากเวลานอนผมไม่ค่อยร้อง
ฮะ
จะเป็นคอรัสคู่กับผมที่เขาร้อง
แล้วผมเชื่อว่าคนที่เล่นตลกอ่ะคนที่เป็นตลกอ่ะชีวิตจริงเขาไม่ตลกอ่ะ
อืม
ผมบอกว่าบอลตอนที่มาซ้อมร้องบอลดึงความรู้สึกข้างในออกมาผมเชื่อว่าทุกคนต้องงงว่าเฮ้ยบอลเชิญยิ้มร้องเพลงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องต้องคิดอย่างนี้แน่นอนครับ
นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บท เรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็น วิธีที่เธอคุ้นเคย หวัง กับความสำคัญไม่มีค่าอะไร ต่อไป ถ้าคนเรา ไม่มีใจ ให้กัน จำยังนานแผลนี้ในใจ ที่เธอให้เป็น รางวัล จะไม่มีวัน จะไม่มีวัน จะต้องมาเจ็บซ้ำซ้ำรอยเก่า